สวัสดีค่ะกลับมาพบกับครอบครัวตระกูลเสี่ยวเนาะก็จะมีเสี่ยวเอ๋อที่เป็นคุณแม่ของเขาเสี่ยวอ้ายก็คือเป็นพี่สาวคนโตเสี่ยวฟูก็คือเป็นเป็นน้องเป็นน้องคนกลางและเสี่ยวไป่ก็คือน้องคนสุดท้องนี่ยังไม่ทันอะไรก็ชีวิตคือมืดมนแต่สาวแท้เหรอบางคนที่ติดตามมันก็อาจจะยังไม่ทราบว่าพวกเขานั้นก็คือเป็นแม่ลูกโดยสายเลือดกันแท้ๆเลย ความอึดที่จะเล้งก็ปีนขึ้นมาตรงนี้แล้วไม่ได้กลัวมันไหลลงมาเลยนะอันนี้คือกำลังกินข้าวก็คือสภาพแล้วถ้าเกิดมันไหลลงมาโอ้ยวงข้าวนี่คือความแน่นอนอ่ะเขาก็จะเป็นแมวที่มีความสะลอสแลสูงเนาะปีนขึ้นไปด้วยความสงสัยเออทั้งสงสัยทั้งสะลอสแลและเอาปีนขึ้นไปเป็นนั่งทำไมเหรอตรงนั้นนะช่วงกลางวันเออเขาก็จะมานอนอยู่ตรงนี้ด้วยนะแต่พอตกบ่ายเขาก็จะลงไปนอนข้างล่างเอาจริงบางครั้งก็หาแมวตัวเองไม่เจอนะว่านอนอยู่ตรงไหนของบ้านอันนี้คือมานอนบ้านเขาค่ะมันก็จะมีเจ้าเสี่ยเออกับเจ้าเสี่ยฟูไม่ใช่แค่แมวค่ะที่ขึ้นมาแม่ฉันก็ขึ้นมานอนข้างบนนี้ด้วยคือบ้านเรานะมันไม่มีพื้นปูนเขาก็เลยต้องขึ้นไปนอนข้างบนนี่พื้นปูนบ้านจะมีแค่นี้นะไอ้ก็ทิ้งตัวนอนแบบสบายแล้วนี่คือเสี่ยไปกระตุกกระตุกทำไมมามันมันมีอะไรเฮ้อไปมีอะไรพูดมาเฮ้อมีอะไรเหรอหน้าตากับบูฮูบซีอย่างเลยก็ก็ยังกระตุกต่อไปแล้วนั่นคือเจ้าเสียฟูเดินมาเอาเห็นไหมสกัดเตะข้าเขาเออนี่คือจะเล่าให้ฟังวันนี้เอาโทรศัพท์ไปซ่อมสมัยเนื่องจากว่าฝ้าหลังโทรศัพท์ก็คือมันหลุดค่ะน่าจะเกิดจากความร้อนเนาะแล้วบัดทีนี้ก็ให้เขาติดกาวให้นะใช่ไหมเขาก็ติดกาวให้และทีนี้กล้องค่ะกล้องมัวมากมัวมืดมนมากก็คือมันไม่เหมือนเดิมเลยนะทุกวันเนี้ยนะคิดว่ามือเขาเจ้านะน่าจะไปโดนเลนกล้องแล้วทำให้มันมัวทางนี้ก็ต้องงัดโทรศัพท์แล้วออกมาเช็ดเลนกล้องแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนเดิมนะทุกคนงงมากซ่อมยังไงให้หนักกว่าเดิมถ้าเกิดมีเออตัวเดียวนี่เขาสามารถขึ้นกำแพงได้ไม่ห้ามแต่ถ้าเกิดมีลูกอยู่ด้วยสภาพมันจะเป็นแบบไหนเธอดูเอานะแบบนี้เลยค่ะมีแม่เป็นต้นแบบของแท้และแน่นอนพอเขาเห็นแม่เขาทำเขาก็อยากทำตามไงทุกคนแล้วก็ต้องเรียกเขาลงมาไม่งั้นโอ้ไปไกลแน่นอนดาสู้จะไปแล้วเจ้าเสียไปนั่นคือมือมือทรงพลังบอกว่าหยุดไว้แม่ยังกับดากอนบอลอย่าไปนะแม่ก็ทำด้วยความเคยชินไงแต่ก่อนไม่มีลูกไปเป็นไปแล้วทีนี้เอาเจ้าเสียไอ้ทำไมเจ้าเสียไอ้กระโดดมาถึงนี้แล้วล่ะเมื่อกี้เอาข้ามหัวกันไปข้ามหัวกันมาแม่ต้องยิบลงยังไวเลยเจ้าเสียไอ้คือเจ้าเสียฟูเอาเห็นไหมตามไปแล้วผมบอกแล้วเห็นไหมดูเจ้าเสียไปมันไปถึงนู้นแล้วแมวส้มตัวตึงของแท้ส้มสายาที่เขาบอกจริงๆแต่ถามว่าเรียกยากไหมก็ไม่นะแค่เรียกด้วยของกินว่ากินข้าวลงมายังไวเลยฟูเขาก็มานั่งรอกับยายเขาใต้ก้มมะขามคือบ้านฉันน่ะเย็นที่เดียวคือตรงนี้แหละและเช้าวันนี้ที่สดใสสดใสมากแดดเปรี้ยงปังแต่เช้าเลยหน้าร้อนแบบนี้นะเห็นใจเขาดูไหมนั่นก็คือสางก่อสร้างค่ะอาชีพเก่าพ่อเนาะอุ้ยพ่อนี่คือตัวแหล่ตัวดำมากตากแดดแต่ขนาดแมวฉันนอนอยู่บ้านซื่อๆยังฮือฮาฮือฮาใส่ฉันเลยเช้าเช้าแมวยังเล่นได้โอเคแต่พอบ่ายๆแมวก็ไม่ค่อยขยับแล้วไม่ได้จะตายนะเขาแค่ประหยัดพลังงานในร่างกายนั่งอ้อมใหญ่เชียวเฮ้ยไปค่ำคืนนี้ไปกันเถอะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye.